ครับผมสวัสดีครับอ่า อาจารย์ทุกท่านนะครับ มื้อนี้อีสานลานดินนี่ภารกิจค้างค่าครับ ส่งสามกล่องครับ กล่องนี้ไปปากคาดนะครับของอาจารย์ต้นสองโตนะครับ โตที่ไหนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ มีนกเลี้ยวตันนะครับของอาจารย์ฉลาดพันนะ ของอาจารย์ฉลาดนะครับเลี้ยวตันของผมนี่ที่บลงขายนะครับเลี้ยวตันเพราะว่าผมบ่ทันแน่ใจว่ามันตันบ่ตันนี่นะครับ อ่าพอดีครับอาจารย์ฉลาดนี่สิเป็นผู้ที่เป็นผู้จุดเริ่มต้นนะครับให้ผมเป็นผู้หานกดิว ตะกี้ผมก็บ่ทันหาวปานนี้นะ เพราะนั้นผมก็เลยจัดการหาให้เล่าตามสัญญานะครับ เลี้ยวตันครับตอนนี้เลี้ยวตันเสียงกลางไปหาเงี้ยนุนคู่ครับ เหมาะสำหรับเป็นนกตอเลยนะครับ นะครับของอาจารย์เดี๋ยวจังเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตอาจารย์ทุกท่านนะครับ เอานกลงกองกันนะครับ รถเกิดสีมาแล้ว กองของอาจารย์ต้นไม่ได้ใช้น้ำตั้งเงี้ยนะครับเพราะว่าบอกกันจะรถแล้วว่าให้รถนี่ ส่งรถทั่วต่อเลยนะครับขอให้หอดไว้ที่สุดนะครับ แป๊บนึงครับ ครับอาจารย์ทุกท่านของอาจารย์ต้นนี่จะเป็นรูปอ่างนะครับ อ่ารูปอ่างหนุนอ่างคู่อ่างใส่ขอพันถ่ายเถพนมผมนะครับตัวนี้ <coughs> ขออนุญาตครับบ่เป็นโควิดเด้อ เมื่อคืนพัดลมทอ ไอ้ตัวนี้สิเป็นห่วงดำนะครับปกติชุดนี้สิเป็นห่วงเขียวนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับลูกคุณแรก สองกุกครับบ้านเห็นคู่อ่าง ปกติสิเป็นห่วงเขียวอีสานลานดินนะครับตัวนี้เป็นห่วงของต้นเราของสายตัวเมียอยู่นะครับ เป็นมัดหนึ่งศูนย์นะครับสีดำ เดี๋ยวผมถอดสายหลังออกนะอาจารย์ เพราะว่ารอบก้อนไปเอาไปนั่น พันขานะครับ ถอดสายหลังออกครับตัวแรกครับ ลงกล่องนะครับ โอ้ <laughs> หางบ่พ้นกล่อง ตาย อาจารย์ทุกท่านเห็นครับเขาไปหางบ้านพ้นกล่อง แม่งนี่หางหักแท้ๆหลังนั้นนี่ มันตัวใหญ่นะครับชุดนี้ตัวใหญ่ใหญ่อีหลี ชุดน้อง อ่า อาจารย์แถวบ้านเอาไปนะครับ ชุดน้องอาจารย์แถวบ้านเอาไปฝึกแล้วนะครับนกขาเดียนก็กลัวนะครับเริ่มฝึกแล้ว โอ้โอ้โอ้ขนแตกมาแล้ว ตัวสองนี่เป็นนกปลานะครับของอาจารย์ต้นเป็นนกปลานะครับ เป็นนกเฉลย ตัวนี้สามขัดครับสามขัดเต็มไปเลยนะครับ ว่าสีเลี้ยงเองนะครับพอเราอยากได้ครับให้เราไป โอ้ขนล้วนนะครับ แล้วครับของอาจารย์ต้นนะครับขออนุญาตปิด แป๊บหนึ่งครับ แล้วแล้วชุดหนึ่งครับชุดของอาจารย์ต้นนะครับ ชุดอาจารย์ต้นเรียบร้อยแล้วนะครับลงกล่องแล้วจุดรับอำเภอปากคาดบึงกาฬครับผม เดี๋ยวนะครับ ต่อไปเป็นตัวสองครับ ชุดที่สองเป็นของอาจารย์ฉลาดนะครับ นกเลี้ยวตันครับตัวนี้งามงามมีหลีพี่น้อง งามมีหลีหางบ้านหักก็เสียนครับ หางยังครบหมดนะครับ เฉลยหวานเย็นนะครับตัวนี้สว่าผมสีได้นี่นกป้าแถวนั้นเหมือนสิบห้าสิบหกตัวครับ ไม่ยอมถือตัวจะเทียนะครับ เดี๋ยวกลางไปใหญ่นะครับ อาจารย์ฉลาดฉลาดเดี๋ยวดูกล่องก่อนครับ กล่องนี้ครับอาจารย์ฉลาดพนเขานะครับ ชลบุรีศรีราชาครับ หลิวตันครับหลิวตันเสียงใหญ่แน่นอนครับ ขันมวลซำตัวนี้เสียดายครับ นะครับ น้ำพันได้ใส่อยู่เด้อบัด รถกับมาเพราะรถนะครับ รถกับโทรมาแล้วครับว่ามาแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งเด้อรถเลย เรียบร้อยครับหลิวตันของอาจารย์ฉลาดนะครับ เขียนประตูกันครับ ประตูนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ รถกระเร่งเขารถอะ ตัวสุดท้ายเป็นเสียงท้องนะครับเสียงท้อง นกฝึกนะครับเดี๋ยวผมไปจับแป๊บนึงครับ ครับมาแล้วครับเสียงท้องครับ เสียงท้องนะครับเฉลยตัวเดียวนะครับแต่ว่านกนี่ไปหาลักหกลักกับขันแล้วครับขันทุกลักนะครับ ของ พี่ดาบเกียงศักดิ์นะครับ อ่า บางขุนเทียนครับแขวงแสมดำ จับลงกล้องครับเดี๋ยวแป๊บนึง ปกติผมจะไล่เขากล้องนะครับไม่รู้ว่าจะเข่าคือบ้านไม่เคยเข่ากล้องตัวนี้ ไม่อยากจับนะครับ เอาลูก กล้องโอ้ เขากล้องเรียบร้อยครับผม ผมถอดสายนะครับอาจารย์สายหลังไปห้อยเอาไหมนะครับเด้อ สายหลังไปห้อยไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันพันขานะครับ เดี๋ยวมันจะพันขานกนะครับ ส่วนสายผมก็จะหายไปน้ำนะครับให้ติดอยู่บนกองนะครับเด้อ ผมบ่เอาไว้ครับบ่เอาสายไว้ ผมเคยไปซื้อบางเจ้านะครับมันถอดไว้นะครับ ถอดไว้ ซึ่งพอดีปานใดนะครับบ่เป็นตาถอดไว้เพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าลูกค้าผู้ลางคนมันก็บ่มีนะครับเนาะ เพิ่นบ่มีเพิ่นก็หวังว่ามันมีแล้วเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพิ่นบ่ได้ซื้อเตรียมไว้ ผู้เฮาไปถอดนำเพิ่นไว้ก็ เพราะพอนกอยู่แล้วครับผมซื้อมาเป็นม้วนครับผมม้วนละแปดร้อยกว่าบาท ผมซื้อมาเป็นม้วนอยู่แล้วนะอาจารย์เนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมอาจารย์ทุกท่านครับสรุปเรียบร้อยแล้วครับนี่ของอาจารย์ ต้นนะครับบึงการสองตัวนะครับ เป็นนกฝึกลูกบักอ้างนะครับลูกบักอ้างผู้อ้างหนุนอ้าง นกอายุสี่เข่าหกเดือนนะครับหกเดือนนะครับแต่ว่าตัวน้องหาเดือนก็ฝึกเรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นผู้อ้างนี่หลีครับแล้วก็นกปลา สามขัดนะครับ สามขัดแต่ว่าบทีครับขลมบที ตัวนี้ของพี่ดาบเกียงศักดิ์ครับ ของพี่ดาบ สายอยู่นี่นะพี่ สายอยู่ตรงนี้นะครับเอาออกแล้วค่อยจับแล้วก็ห้อยสายเอาไหมนะครับเนาะ โอเคครับเป็นบักเสียงท่องครับบักเสียงท่อง ตัวนี้เป็นเลี้ยวตันของ พี่ฉลาดนะครับ พี่ฉลาด โอเคครับ ตามนี้ครับผมเดี๋ยวไปส่งกันครับนกรถล้อแล้วครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผมส่งวันนี้ผมส่งกิรตินะครับกิรติส่งไก่เสียอามนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างๆนะครับผม โอเคครับสามกล้องเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ